บ้านเลขที่เท่าไหร่
570
เลขรถพ่อเท่าไหร่
65
ครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยมื้อนี้พ่อไสวพารวยกะมาอยู่ที่หอประทับปู่ชีผ้าขาวแม่หอมหวนนะครับเนาะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะ เอาบาดนี้เฮาสิไปชม มื้อนี้ปู่เพิ่นเลี้ยงปู่เพิ่นกินพิซซ่าเพิ่นเด้อครับ บาดทั่ว เพิ่น ฉันพิซซ่าพุ่นนะครับ โอ้ของปู่ มื้อนี้ปู่กินอาหาร เป็นวันพระก็เลยเอาอาหารแบบพิซซ่ามาให้กินเนาะครับเนาะ
ป้าแตนมาแล้ว
เอา มาชมนะครับนะ น้ำตกมื้อนี้ก็เป็นวันพระก็เงียบๆเล็กน้อยครับเงียบๆเล็กน้อย เอา
อยู่ว่ามันสิไปสะสมที่หลังตอนนี้มันตายดอก มันว่างยาคนไทยอยู่ตอนนี้
โอ้แสดงว่าได้ที่ดินฟรีหลายตัวนี้
เออ ไม่มีหยังแล้วสิเว้า
นี่ FC จากปู FC เป็นฝากมาปูเป็นซื้อพิซซ่าถวายพร้อม
เออ
พี่ช่องเสียเอกกับเจวัน
เออร่วมทำบุญ
ครับ
จ้า
ชื่ออีหยังว่าให้กินกินกะว่าไป
พิซซ่าปู
มันคือว่าจังสันคือขนม
จ้าพิซซ่า
ขนมบายเข่า มันอีหยัง
อุ่นท้องบ่ล่ะปู่
เป็นขนมปังปู
เอ้า กะเบิ่งอยู่นั่นล่ะ
ที่ว่าหิวตอนดึกๆติ
ยังหิวว่าบ่ได้หิวบ่ได้ยากว่ะ
อืม
แต่ว่าเบิ่งดูว่ามันอีหยังนั่นน่ะ เอาอะไรก็ดีกว่านั่นล่ะเอา
จ้า
หาไม่ชอบไม่รักไม่ชอบไม่หวานนะลูกเรา
จ้า
เอาอันนี้ก็ไม่ได้คือเออ
จ้า
ไม่ได้คือ
ครับ
ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะพอเห็นว่าทุกคนนั่นล่ะ
ครับ ครับเป่าโศกเป่ามันเนี่ยเพิ่นเนี่ยว่าซั่นนะครับ
เออ พอได้รับแล้วนะลูกเรา
จ้า
ครับปู่
เอา ผู้ใดก็อยากไม่ชอบไม่ใช่
จ้า สวดเสริมดวงจ้าปู่
อันนี้ก็ชวดเถิงหวังวัดหวังจากคำว่าเลย ชวดแล้วว่ามันว่าสิได้เราดิ ชวดแล้วคือว่าถือเลขเราพอ
เนี่ย
ชวดแล้วคือว่ารวยว่าท่านว่า คือกันกับเสียเคราะห์นั่นแหละ เสียเคราะห์ เป็นหยังคือพากันเสียเคราะห์ ประเภทนี้พ่อแม่พาเฮ็ดมา ทั้งรอบเดือนรอบปี มันก็ต้องได้เฮ็ดแม่นบ่ ดวงว่าดีผ่อนหนักเป็นเบาบ่แม่นว่าสิชวดแล้วรวยบ่ดี ชวดแล้วถือโลกเลขบ่ว่ากับว่าแม่น ต้องเข้าใจได้คำว่าชวด
จ้า
แต่เพิ่นปฏิบัติอยู่เป็นปีเป็นเดือนเป็น ปีเป็นเดือนเป็นทิพปี ไปยังคือว่าเห็นคือว่ารวยขึ้น คือว่าครอบว่า นี่แหละคนมองบ่เห็น การกระทำความดีมันทำยากเพิ่นว่า ทำความชั่วทำง่าย ทำความดีทำยากทำความเพียรทำยาก ต้องคอยปฏิบัติไปมันสิค่อยเห็นไป
ครับ
อย่าใจร้อน ว่ามันชื่อก๋วยเตี๋ยว คัดชื่อก๋วยเตี๋ยวชื่ออย่างนี้ได้อย่างนี้ดิ ชื่อเลขก็ได้คือกัน ได้แท้แน่นอนได้ใจ จะเขาสิใจจะของจะของสิใจเขากับว่าจาก มันไปจังทันดิ การทำบุญมันว่าเห็นท่านตา เขาเอิ้นว่าเห็นท่านตา จังทันเพิ่นว่าบุญเก่ามี บุญเก่าได้ชาติปางใด บุญเก่าก็ได้ชาติปางก่อน จังมาตกชาตินี่เห็นบ่ บางเทื่อก็เห็นท่านตา ห้างเทื่อกรรมก็เห็นท่านตาคือกัน นั่นแหละต้องรอเวลา คือการชวดนี่แหละ
จ้า จ้าปู่
ชวดจะให้ได้ดังใจ มันกับว่าได้ดิ
จ้า
ชวดแล้วคือเก่าพอชวดแล้วก็ทุกข์คือเก่าผัวก็จมคือเก่าว่าท่าน พอว่าได้ชวดให้ผัวเช่าจมเลย พอว่าได้ชวดให้เมียเช่าจมเลย ชวดให้ชีวิตดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไป จากมือนี้ว่าไม่กินมืออื่นพ่อมี5 บาท10 บาท บ่แม่นว่ามันสิดีหรอกดิแม่นบ่
จ้า
นั่นแหละค่อยเป็นค่อยไปหาเข้าใจ
ปู
ว่าจังไหนอีกบาทเนี่ย
มาแล้วมาหาเฮง
เอาปูไปเขียนเลขไว้จังไดคือเขียนมึงเกิงสั่น
เบิ่งเกิดอยู่ปู
เท่ว่าลาบาท
โอ้ ยืมจังหวัด
มันเท่ว่าลาบาท
ตกใจว่าปูเว้ยปวดตกใจหมด
เสียงไว้พร้อมเนาะ
คนมาเฮ็ดเมาเจอรถที่ข้านปาก
โอ้
ไม่ต้องถามให้มันยากเต็มคอ
โอ้เจ็บคอ
เห็นไหม
มันพูดมากเจ็บคอนะปู
ไม่หนังอีกวัน
เอากล้องปูกล้อง
ที่เอาหนังอีกวัน
ทายทาย
คือเดมาว่ะ
ทายเลขปูทายเลข
โอ
มาไม่จะเอามาให้
้
ปูจะเอาอยู่มาจัน
คือคักคือแท้แต่ปู
มันบ่
ร้องว่องทันแหละ
ปูไปเลือกเองมาจากค่ะนี่
เรียกกลับตีนกลับมึงคักคัก
เลือกกับตีนกับมือ
ร้องว่องทันแล้วเขาจะทำมันมาตรงป่านนี่แหละ
อ่า
อื ม พี่น้องเอ้ย
บ้านได้ที่เท่าไหร่
570
570
570
เลขรถพ่อเท่าไหร่
นั่น
6507 ค่ะ
6507
โอ
ไปยัง้ก็เป็นหาศูนย์เจ็ด
อืม วนเวียนอยู่ปู
อืม
มันเป็นย้อนหนังพ่อกับว่าเข้าใจ
ปูไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์เลยล่ะตี
เอาเลขรถได้กับ
แผ่นนี่ล่ะตี
071
อื
อืม
ม
อันนี้ทำไมเป็น507 บ้านเลขที่ทำไมเป็น 570เฮ้ยจังมันงงหลาย
คักแน่คักแน่
<laughs>
งงหลายตรงกันมั้ง ตรงกัน
ว่า
ตัวนาก็งามปู
ตรงปานนี้สมควรพิจารณาอยู่นี่เนาะ
คัก สมควรพิจารณาด่วน
จ้าปู
อื
สมควรพิจารณาทอนอยู่
ม
ได้มาพอดีเลย
โอ้
มามือนี่เนาะปู
ได้มาพอดีเลยวันนี้วันที่14
ครับผม
อืม
มือฉันวันดีวันที่14
14พร้อม
วันที่16ได้ว่าละพอ กับพิจารณาชอบมึงหนักว่า เฮ็ดมาเกิ้งไว้เห็นว่า ที่ข้างเรา
อืม
ไม่ได้ทอกันนะ
อืม
พ่อ มันเป็นบนคือเป็นล่าง มันเป็นเช้าโตว่าพ่อ
เออ
การตั้งทางการเบิ้งเอา การที่เอาข้างป่านั่นติที่ได้อยู่ดีว่าราว่า
อื
ถือว่าได้อยู่
ม
ท้องฟ้าเพิ่นว่า ที่ได้นั่งมาว่าแวะแวะจังสี่ว่าว่า คือโพดคือเกินเว้ยผู้ถามผู้ชอก็ได้ ชอได้ชอดี มันบนหรือล่างหรือ
เออ
เอ้า ถามเก่ามันบนบ่หรือมันล่างหรือ
อื ม
หันเขาตอบว่าบน แต่ว่าฝันคือล่างนี่ล่ะว่าฉันว่าพวกน่ะ นั่งดันไปดันมาอยู่
อืม ครับผม
ทางที่ดีดูเอาไม่ต้องช่อกัน
ไม่ต้องสอบกัน
ไม่ต้องสอกัน ดูใครดูมันเนาะปู
ไม่ต้องช่อกัน
ดูใครดูมัน
คำว่าช่อจะถามดู ขี้ค้านเว้า คักไง
บ้านเลขที่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปู
โอ้ ยมาเลขที่
มาโพดว่าเกิด
ครับผม
มาคักมาเนี่ยปู
มาโพดมาพ่อบักโม่บักแต่งหางว่า มาไปดังท่าน
ฮัลโหล
อ๋อ
โอ้
วันอาทิตย์
มาหยังอีก
โอ้แม่สมพรมาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า
จ้านั่น
สายด่วนครับผม
สายด่วน
อยากเห็นของดีก็ให้เขาเบิ้ง
แม่ สมพรครับผม
อืมค่ะ
ปูขันแม่สมพรปู
ค่ะ
เอาถือเป็นนี่ว่าราคาขันน่ะ
เป็นคือเก่าปู
<laughs>
เป็นนี่ละครับนี่
เป็นนี่ค่าขันค่าอีกแล้ว มาย่ำไรเป็นแต่หนีเขา
เท่าไหร่ล่ะพ่อค่าดีเท่าไหร่ค่าขายน่ะ
โอ้ ยเป็นแต่หนีค่าคู่ค่าค่ายพอย่ำไหนย่ำนั่น ที่มาจ่ายบ่หรอวันที่16เนี่ย
อื
อืม
ม
จ่ายจ่ายพอเท่าไหร่จักบาทพอว่ามาเดี๋ยวลูกไปจ่าย
อืม
ตายแท้แน่นอนเด้ออย่าขี่ตัวเด้อ
จ้าจ้า
ไปหนีไว้โดนบ่ได้มันสิออกดอก มันสิออกดอกคือดอกไม้เห็นว่าดอกไม้มันออกดอก
<laughs>
พอไม่ต้องเอาดอกดอกมันคิดยากพอ
กระจังท่านตัวก็สิเอาตรงๆนั่นละ เอาค่าคู่ค่าค่ายเด้อของอีนั่งของพ่อที่มาถามพ่อเด่นๆบ่ได้ดิ
อืม
เมาไปเบ้าแล้ว
เข้าใจเข้าใจพอ
ต้องมาจ่ายวันที่16ได้
จ้า
จ่ายค่าค่ายได้วันที่16ได้ ค่าค่ายกับว่าแพงดอกค่าค่ายก็ได้ แต่ว่าถึงว่าได้เสียค่าน้ำมันรถให้คือนะ
จักบาทละพอ
อืม
ที่ได้เสียค่าน้ำมันรถเติมมาให้อีกเลย เออจังมันยากเนาะ หลายขั้นตอนเลย
อืม
คือหลายขั้นตอนเลยเพราะค่าน้ำมันรถ ค่าน้ำมันรถที่ขี่มาเสียค่าค่ายว่าท่าน
ครับผม
รถขั้นขี่มามันขี่แมนว่าพอว่าแมน
อืม
ว่าแมนแบบขั้นที่ขี่มาว่าแมนแบบ
คันที่ขี่ไปบ่แม่แต่พอ
ว่าแมนว่าแมนจะคิดหลาย
เอาพอเมื่อคืนดิเมื่อคืนลูกฝันแมนบ่ละพอ
มันว่าแมน
บ่แม่นพอมาบอกละบ่เมื่อคืนเนี่ย
ยาผัก เราเธอ อยากขายบักก๋วยเตี๋ยวนั่นนะ
อยู่ซื่อๆติ
<laughs> เออ เออ
ที่ไปขายให้นางถ้าเอาไว้ที่16ทำมันแบบมันถั่ว
อืม
ก็บอกนั่งยิ้มเป้ยเป้ยอยู่หันไว้ไว้มา
นั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยยิ้มยิ้มยิ้มหน้ามันยิ้มข้างในมันแห้งเบิดแล้วพอ
เดี๋ยวก็ยิ้มได้เดี๋ยวก็ยิ้มได้
เดี๋ยวก็ยิ้มได้
วันที่16เอาค่ายมาจ่าย39 บาทแล้ว
อืม
39 บาท มันคือ79งวดก่อนน่ะติละพอคือกันเลยบ่
โอ้ยมันก็คือกันนั่นละบอกจังไรก็ว่าเอาความ
<laughs>
ทอทุหันละ
อืม
ถามค่าค่ายวันนี้ใครจะลดให้ดู
อืม
ว่างหันมา79
อืม
97ว่างหันบัดนี้พอลดให้39ถือว่าถือสุดแล้วดิ
โอ้
คือสิให้ลดให้อีกว่ะ
39ก็ได้หลายแล้วล่ะพ่อ
บ่หลายนะเพราะว่า39 บาทก็บ่หลายดิ
บ่หลายติฮอดมือบ่เอาอีกติพ่อ
เอาแล้วแต่สิเฮ็ดแล้วมาแต่ว่าต้องมาจ่ายพอได้
โอ้
39 บาทแล้ว
จ้าจ้าบ่ลืมบ่ลืมก็ให้ไปจ่ายพ่อซะมื้ออื่นนี่ซะไปหยังลูกสิไปหาซะละมื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ
อย่ามาเถาะขี้ข้านเว้านั่ง พ่อนี่ก็ได้พ่อแห้งแล้ว
พอกินแกงเห็ดแซ่บบ่ล่ะลูกเอาแกงเห็ดขึ้นไปไหว้
แก งเฮ็ดมันก็แซ่บนั่นล่ะ ของกินผู้เฒ่าเนาะมันก็แซ่บนั่นล่ะ
แต่ว่ากะ ไอ้ขุนถึงเห็ดบ่ได้ใส่แดกติพอแซ่บบ่ล่ะ
แกงแบบไทยๆว่าท่านว่าแกงเผ็ดเผ็ด แกงเผ็ดเผ็ดตำบักพริกไทยห่อ
ยัง
คุณถึงมันจะหายบ่พอคุณถึงพอขามันจะหายบ่มันคือห้องปวดอยู่แท้
เอาขามันหายมันก็สิย่างได้สิท่าน มาเว่าไปทั่วที่แพ้อีนั่งสมพร
โอ้
ขั้นขาหายน่ะมันย่างมาได้ดิต้องให้ขามันอยู่ดิ
เออ
ปวดจะไปหาหมออยู่หมอคนนัดวันที่20เดี๋ยวถือเลขก็จะพา